ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เราก็ จะได้ขึ้นศึกษาในปริเฉทที่ สี่ ใน วิถีสังคหวิภาค ในปริเฉทนี้ เราจะได้ศึกษาถึงเรื่องของ วิถีจิต เรื่องวิถีจิตนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่เกี่ยวกับ สภาวะทางปรมัตถธรรม เพราะได้แสดงถึงลำดับ การเกิดการดับ ของจิตและเจตสิกแต่ละดวง และที่เกิดขึ้นในแต่ละวิถี หรือแต่ละทวาร ว่า จิตนั้น แต่ละประเภทนั้นได้เกิดมาเป็นลำดับอย่างไร ในวิถีนี้ ท่านได้แสดงถึง จิตทั้ง89ดวง ที่เกิดขึ้น ตามทวารต่างๆทั้ง6ทาง คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใน ปวัตติสังคหะ หรือวิถีสังคหะนี้ ท่านให้คำ อธิบายจำกัดความว่า วีถิจิตตุปาทานวเสนะจิตตเจตสิกานังสังคโหวีถิสังคโห แปลว่า แนวการรวบรวมจิตและเจตสิก ด้วยสามารถแห่งการบังเกิดขึ้นของวิถีจิตชื่อว่าวิถีสังคหะ หมายถึงความหมายของ สังคหะที่เรากำลังศึกษานี้ก็คือแนวการรวบรวมจิตและเจตสิกด้วยสามารถแห่งการบังเกิดขึ้นของวิถีจิต ในวิถีสังคหะนี้มีฉักกะอยู่6หมวด คือหนึ่งวัตถุฉักกะได้แสดงถึงวัตถุหกหมวด สองทวารฉักกะได้แสดงถึงเรื่องทวารหกหมวด สามอารัมพนฉักกะคืออารมณ์ มีอยู่หกหมวด สี่วิญญาณฉักกะคือเรื่องของวิญญาณมีหกหมวด ห้าวิถีฉักกะคือเรื่องวิถีมีหกหมวดและก็หกวิสยปวัตติฉักกะคือความเป็นไปแห่งอารมณ์มีอยู่หกหมวด คำว่าวิสยปวัตติฉักกะ หรือวิปวัตติ ของวิถีมุตตจิตนั้น ท่านได้แสดงถึงความเป็นไป ของอารมณ์ ของวิถีมุตตจิต ซึ่งได้เคยอธิบายมาเมื่อปริเฉทที่แล้ว ว่าวิถีมุตตจิตนั้นคืออะไร วิถีมุตตจิตนั้นคือจิตที่เกิด พ้นวิถี จิตที่เกิดพ้นวิถีทั้งหก คือทางทวารวิถีทางจักขุทวารวิถี โสตทวารวิถีฆานทวารวิถีชิวหาทวารวิถี กายทวารวิถีมโนทวารวิถี จิตที่เกิดขึ้นพ้นจากวิถีทั้งหกนี้เรียกว่า วิถีมุตตจิตมีอยู่19ดวงด้วยกัน19ดวงนั้นก็คือ อุเบกขาสันติรณะ <coughs> จิต2ดวง มหาวิบากจิต8ดวง มหคตวิบากจิต9ดวง คือรูปาวจรวิบากจิต5อรูปาวจรวิบากจิต4จึงรวมจิตที่เป็นวิถีมุตตจิตทั้งหมดมีอยู่19ดวง ใน19ดวงนี้เรียกว่า วิถีมุตตจิต ซึ่งมีอารมณ์อยู่3อารมณ์ คือ1กรรมอารมณ์2กรรมนิมิตอารมณ์3คตินิมิตอารมณ์ ในอารมณ์ทั้งสามนี้เป็นอารมณ์ของวิถีมุตตจิต เช่นอย่างในจักขุทวารวิถีถ้าถามว่า จักขุทวารวิถีเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะมีอะไรเป็นอารมณ์ ก็คือมีรูปเป็นอารมณ์ อย่างเรามองอะไรเห็น ก็เพราะว่ามีแสง มีสี เราก็มองอะไรเห็น ทางโสตวิญญาณเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยเสียงเป็นอารมณ์เพราะว่าหูมีหน้าที่ฟังเสียง ฆานวิญญาณเกิดได้ก็ต้องอาศัยกลิ่นเป็นอารมณ์ ชิวหาวิญญาณจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยรสเป็นอารมณ์ กายวิญญาณจะเกิดได้ต้องอาศัยโผฏฐัพพะ เป็นอารมณ์ ทีนี้มโนวิญญาณจะเกิดได้ก็ต้องอาศัย ธรรมารมณ์ นี่แสดงว่าวิถีจิตทั้ง6วิถีนี้ จะเกิดได้ก็ต้องอาศัยอารมณ์6เป็นปัจจัย ทีนี้วิถีมุตตจิต จิตที่ไม่เกิดในวิถีทั้ง6พ้นจากวิถีทั้ง6ประการนี้ คือจิตทั้ง19ดวงเนี่ยมีอะไรเป็นอารมณ์ ก็คือมีกรรม มีกรรมนิมิตมีคตินิมิตเป็นอารมณ์ เรียกว่า วิถีมุตตจิต วิถีมุตตจิตทั้ง19ดวงนี้ มีแกจะทำหน้าที่อยู่3อย่าง หน้าที่ที่หนึ่งก็คือ ปฏิสนธิ หน้าที่ที่สองคือภวังค์หน้าที่ที่สามคือจุติ ปฏิสนธินั้นคือทำหน้าที่มาปฏิสนธิคือเกิด ภวังค์ก็คือทำหน้าที่เป็นองค์ของภพ จุติทำหน้าที่เคลื่อนย้ายคือหน้าที่ตาย ฉะนั้น ในจิต19ดวงที่ทำหน้าที่3อย่าง ในขณะที่เรามาปฏิสนธิ คือมาเกิด ในครรภ์ของมารดา ขณะที่วิญญาณอย่างลงสู่การปฏิสนธินั้น ในขณะนั้นจิตดวงนี้มีอารมณ์อยู่3อารมณ์ คือกรรมกรรมนิมิตคตินิมิต กรรมกรรมนิมิตคตินิมิตเนี่ยแกจะรับมาตั้งแต่ตอนจุติ จิตทั้ง19ดวงนี้จะรับมาตั้งแต่ตอนจุติคือตอนที่เราตายจากภพก่อน ตายจากภพก่อนแล้วจะมาปฏิสนธิในภพนี้ จะมีอารมณ์ทั้งสามนี้เป็นอารมณ์ และก่อนที่จะมาปฏิสนธิในภพนี้ก็ต้องมีคตินิมิตเป็นอารมณ์อยู่ด้วย ก็คือมีมนุษยคติ ว่าจะต้องมาเกิดในโลกมนุษย์ก็จะมีอารมณ์ในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นอารมณ์ แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวคตินิมิต ตัวคตินิมิตนั้นก็คือ จิตที่มาปฏิสนธิในภพมนุษย์เนี่ยจะเห็นครรภ์มารดาจะเห็นบ้าน ที่เราจะมาเกิด เห็นอะไรต่างๆที่เราจะมาเกิดซึ่งเป็นตัวคตินิมิต แล้วมาปฏิสนธิตามคตินิมิตนั้นๆเราก็มาเกิดในโลกมนุษย์ ปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา เพราะตัวคตินิมิตนี้หมายถึงว่านิมิตที่เราจะไปเกิด ปรากฏภายในจิตแล้วเป็นอารมณ์อยู่ภายในจิตแล้วแล้วจิตนี้ก็ไปตามอารมณ์อันนั้น อารมณ์นี้จะเกิดขึ้นตอนจุติจิตทำหน้าที่เคลื่อนย้ายจากภพก่อนเมื่อจุติจิตดับลงปฏิสนธิจิตก็มีอารมณ์อันนี้มาทำหน้าที่ปฏิสนธิในภพนี้ทันที ก็เกิดในโลกมนุษย์ ส่วนกรรมนิมิตอารมณ์กับกรรมอารมณ์นั้นก็เป็นอารมณ์ที่ เกิดขึ้นจากการประกอบกรรม และ มีอุปกรณ์ในการประกอบกรรม ปรากฏให้เห็น เป็นอารมณ์ของจุติ เช่นเดียวกัน แล้วก็มาเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิต เพราะฉะนั้นจิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิ จึงมีอารมณ์พ้นจากอารมณ์หก ไม่มีรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์ รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์และธรรมารมณ์ แต่จะมีอารมณ์ทั้งสามเหล่านี้เป็นนิมิต อยู่ตลอดเวลา ให้เรานึกย้อนไปดูพุทธประวัติ ตอนที่พระพุทธองค์ท่านเล่า ให้เราฟัง ถึงตอนที่ท่านจะจุติจากชั้นดุสิต แล้วมาปฏิสนธิในนครกบิลพัส คือวิสัยของโพธิสัตว์เนี่ย หรือผู้ที่เป็นหน่อเนื่องพุทธางกูล ในการที่ท่านจะจุติก็ดีในการที่ท่านจะปฏิสนธิก็ดี ย่อมมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา ตอนที่พระพุทธองค์ยังเป็นเทพบุตรอยู่บนชั้นดุสิต แล้วท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ไปทูลอาราธนาให้มาปฏิสนธินั้น ท่านยังเป็นเทพบุตรอยู่ มีอัตภาพ เป็นเทวดาบนชั้นดุสิต เมื่อรับคำอาราธนาแล้วท่านก็จุติ จุติจากดุสิต มาปฏิสนธิในนครกบิลพัส มีครรภ์ของ พุทธมารดาเป็นอารมณ์ แล้วท่านก็หยั่งลงสู่การปฏิสนธิ ตอนเคลื่อนย้ายคือตอนจุติก็มีสติสัมปชัญญะ ตอนมาปฏิสนธิในครรภ์ ก็มีสติสัมปชัญญะ ตอนอยู่ในครรภ์ก็มีสติสัมปชัญญะ นี่เป็นวิสัยของโพธิสัตว์ คำว่ามีสติสัมปชัญญะเนี่ยคือ มีสติตอนจุติและมีสติตอนปฏิสนธิ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะในขณะนั้น ทีนี้สติสัมปชัญญะที่เกิดขึ้นในขณะจุติและปฏิสนธินั้น เกิดตอนไหน เกิดตอนจิตเป็นวิถีจิต สุดวิถีแล้วจึงเป็นจุติ แล้วก็ปฏิสนธิในขณะต่อมาแล้วจิตนั้นก็เป็นวิถีจิต คือมีสติสัมปชัญญะอีกงั้นเพียงชั่ว ขณะที่จุติจิตทำหน้าที่เคลื่อน ปฏิสนธิทำหน้าที่ เกิดหรือทำหน้าที่ปฏิสนธินั้นในขณะนั้นชั่วสองขณะจิตเท่านั้น ที่ไม่มีสติสัมปชัญญะเกิด หลังจากนั้นก็มีสติสัมปชัญญะเพียงชั่วขณะจิตเดียว เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทราบ ถึงสภาวะอันนี้ แล้วก็เล่าให้ฟัง เมื่อตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เล่าให้ฟังว่าอาการจุติเป็นอย่างไรปฏิสนธิเป็นอย่างไร ระหว่างที่อยู่ในครรภ์มารดานั้นเป็นอย่างไร ท่านจะเล่าให้ฟัง และก็แสดงถึงสภาวะของทุกข์ ได้ชัดเจนว่าทุกข์ที่เคลื่อนย้ายทุกข์ที่ปฏิสนธิ และทุกข์ที่อยู่ในครรภ์นั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นในทุกขอริยสัจเนี่ย ท่านแสดงถึงคำว่าทุกข์โดยเริ่มลำดับมาว่าชาติปิทุกขาซึ่งแปลว่าความเกิดเป็นทุกข์ เกิดเป็นทุกข์นี้ ท่านก็อธิบายโดยละเอียดว่าความเกิดเนี่ยเป็นทุกข์ยังไง โดยอธิบายตั้งแต่ปฏิสนธิเป็นต้นมา ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะตั้งแต่ชีวิตของเราอุบัติในครรภ์ของมารดาเนี่ยทุกข์เกิดแล้ว แล้วท่านก็อธิบายว่าสภาพทุกข์ที่เกิด ในขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทุกข์อย่างไร ท่านก็อธิบายตั้งแต่ถิ่นสถานที่ที่เราเกิด ว่าเราต้องเกิดประเภทคัพภเสยกะ คือต้องอาศัยครรภ์มารดาเป็นที่เกิด ที่ที่เราเกิดนั้น ไม่ใช่ห้องประชุมอย่างนี้ ไม่ใช่เกิดในสถานที่โอโถง ซึ่งเต็มไปด้วยอากาศที่ปลอดโปร่งแต่เราเกิดในที่แคบๆก่อตัวก่อปฏิสนธิขึ้นมาในที่แคบๆซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งแวดล้อม ที่เป็นปฏิกูล ปฏิกูลด้วย ซากศพของสัตว์นานาชนิดปฏิกูลด้วยสิ่งต่างๆแวดล้อมอยู่ และภาวะที่อยู่ในครรภ์นั้นเป็นทุกข์อย่างไรท่านอธิบายโดยละเอียด ซึ่งตัวเราเองที่เคยอยู่เราก็นึกไม่ออกว่ามันมีสภาพเป็นยังไง ทั้งๆที่เราก็เคยเกิดกัน และเราก็เกิดกันที่ อาศัยครรภ์มารดาเกิดทั้งนั้น แต่เราจำไม่ได้ว่า ระหว่างที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมันเป็นทุกข์ยังไง แล้วก็ตอนที่จะคลอดออกจากครรภ์เป็นทุกข์อย่างไรเราจำไม่ได้ แต่ว่าพระพุทธองค์นั้น ท่านทราบตลอด ท่านจำได้ มีสติสัมปชัญญะตลอด อธิบายถึงในขณะว่าเมื่อตอนอยู่ในครรภ์นั้น เวลามารดาบริหารครรภ์ ทุกข์ก็เกิด เป็นทุกข์ยังไงท่านอธิบายหมดเวลามารดา รับประทานอาหารที่เผ็ดจัดร้อนจัดเย็นจัด ลงไปสู่ภายในเนี่ย ถ้าบอกว่าไอ้ศีรษะเราที่ทูลของใหม่อยู่แล้วก็นั่งทับของเก่าอยู่ ไอ้ของใหม่ที่ลงไปใหม่มันก็ไปทิ้งบนศีรษะเรา ทารกที่อยู่ในครรภ์เหมือนอย่างกระถูกน้ำกรดหรือน้ำร้อนเนี่ยไปหยดบนกลางกระหม่อม ที่มารดาทานอาหารทานน้ำเย็นจัดร้อนจัดลงไปเนี่ยทารกในครรภ์เป็นทุกข์ เหมือนกับถูกน้ำร้อนไปหยดบนศีรษะ ระหว่างที่มารดายืนเดินนั่งนอนเปลี่ยนอิริยาบถ ซึ่ง บางท่านไม่ระมัดระวัง คือเปลี่ยนอิริยาบถเหมือนกับคนที่ไม่มีครรภ์ ทารกที่อยู่ในครรภ์นั้นน่ะ แกก็จะถูกฟัดถูกเหวี่ยง ท่านอุปมาเหมือนอย่างกับลูกแกะ ที่อยู่ในมือนักเลงสุรา อยู่ในมือของคนขี้เมาก็โยนไปโยนมา ซึ่งทำให้เกิดความทุกข์ นี่คือทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการ บริหารครรภ์ ว่าสภาพในการอยู่ในครรภ์เนี่ยเป็นทุกข์ยังไง และตอนที่จะคลอดออกจากครรภ์นั้นเป็นยังไง ท่านก็อธิบายว่าเหมือนอย่างกา เมื่อมีลมกรรมชวาตะ คือลมที่เกิดจากกรรมหรือที่เราเรียกกันว่าลมเบ่งเกิดขึ้น จะผันเอาศีรษะของทารกเนี่ยกลับลง ท่านบอกในขณะนั้นไม่ต่างอะไรกับว่าเรายืนอยู่บนหน้าผาที่สูงชัน แล้วมีใครมาผลักเราให้หัวทิ่มลงจากหน้าผา จะเกิดความหวาดหวิวในขณะนั้น ตอนที่คลอดออกจากครรภ์ก็เป็นทุกข์เหลือเกินเหมือนอย่างกับเราอยู่ในถ้ำใหญ่ๆแล้วก็ปากประตูถ้ำมันแคบ ซึ่งเราจะต้องดันออกมา ถูกคลูดถูกสีให้เกิดทุกข์ พอคลอดออกจากครรภ์แล้วเวลาพยาบาลเอามือมาจับเหมือนอย่างกับมีครีมเหล็กแดงๆมาคีบกับเนื้อมันปวดแสบปวดร้อนเหลือเกิน อะไรทำนองนี้ นี่เป็นสภาวะของทุกข์ที่ท่านเล่าไว้โดยละเอียดชี้ให้เราเห็นว่าความเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์ยังไง สภาพของชีวิตน่ะเป็นทุกข์มายังไงฉะนั้นทารกทุกคนเนี่ยแกจึงร้องลั่นไปหมดเวลาเกิด มีเสียงเท่าไหร่แกร้อง นอกจากว่าจะมีเลือดไปอุดปากแกเท่านั้นน่ะร้องไม่ออก ถ้าไม่มีอะไรไปอุดปากอุดจมูกแกก็ร้องลั่นบ้าน เพราะว่า ผิวทารกเนี่ยบอบบาง และมือคนเนี่ยหยาบตอนมือไปจับตัวทารกเนี่ยเหมือนกับคีมเหล็กแดงไปคีบเนื้อ ทารกเจ็บมาก และตอนไปอาบน้ำไปล้างร่างกายบอกเหมือนอย่างกาถูกเหล็กแดงๆเนี่ยไปถูกเนื้องั้นเด็กมันถึงได้ร้อง ที่ร้องนะร้องด้วยความทุกข์ด้วยความเจ็บปวด เพราะผิวยังบอบบางอยู่ นี่เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากชาติปิตุขา แล้วท่านก็ลำดับว่าเมื่อคลอดออกมาแล้วเนี่ยเราเป็นคนเป็นมนุษย์แล้ว กว่าจะโตขึ้นมาได้นี่ เราต้องเป็นทุกข์ตั้งหลายอย่าง ทุกข์จากเราทำเองบ้างทุกข์จากคนอื่นเข้ามาทำให้บ้าง ไอ้ทุกข์จากคนอื่นทำให้เนี่ย เวลาเป็นเด็ก ถูกเฆี่ยนถูกตีมันก็เป็นทุกข์ หรือเกิดดื้อเกิด ทำอะไรไม่ถูกใจอ้าวถูกเฆี่ยนแล้วเป็นทุกข์ ทุกข์จากตนเองทำก็หมายถึงว่าตัวเราทำให้ตัวเราทุกข์เอง เช่นโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว บางทีเราก็ บำเพ็ญตนแบบอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือทำตัวให้ลำบาก และวิธีการทำตัวให้ลำบากนี่ก็มีอยู่หลายวิธี ในทางธรรม ก็คือทรมานตน ย่างไฟบ้างนอนบนน้ำบ้าง อะไรเหล่านี้ ประพฤติเหมือนพวกอเจรกะนั่นคือทำตัวเองให้ลำบาก ในทางธรรม ในทางโลกพวกทำตัวเองให้ลำบาก ก็พวกเสพสิ่งเสพติดเช่นดื่มสุราเมรัย เสพของมึนเมา หรือว่าเที่ยวเตร หามรุ่งหามค่ำอดหลับอดนอน ทรมานสังขาร นี่เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำด้วยตนของตนเอง และทุกข์อันนี้มันก็เกิดขึ้นแก่บุคคล จากนั้นมา เราจึงแก่ เราจึงเจ็บ เราจึงตาย นอกจากแก่เจ็บตาย บางครั้งยังต้องเศร้าโศกเสียใจ เมื่อเราสูญเสียของรัก เมื่อเราปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้